เริ่มเลย
เอายัง
อืม ตั้งนานแล้ว
อันนี้ฝาเกียร์ของซี เคมีแมนนะ นี่เวลาเรายิงลมเข้ารูรูโซลีนอยด์ตัวนี้ จะมีลมดันออกมาตัวนี้ มีลมสวนออกมาจากห้อง จากฝานะครับ ฝาเกียร์ ทำให้ลมเข้าไปในห้องเกียร์ได้ ตัวนี้ ปกติจะต้องไม่มีลมนะครับ ให้ลมออกมา ให้เบรกพอลอง เบรกพอลองไม่เป็นไรนะครับ อันนี้รถเคมีแมนนะครับ นะครับเวลายิงแมนนวลใส่เกียร์จะมีลมรั่วออกมา อันนี้อาการนี้มีลมรั่วในห้องเกียร์นะ นี่ ลมพ่นออกมาตรงนี้เลย ซีลไม่เป็นไรนะครับไม่มีรอยรั่วไม่มีอะไรติดอะไร